โอเคครับ มาต่อกันเลยครับผม เมื่อกี้ผมพักไป 13 นาทีนะครับ คือเมมโทรศัพท์เต็มเนาะไปเดี๋ยวเรารีบออก โอ้ได้พักเฉยครับ 10 นาที 13 นาที งงครับผม เมมเต็มเฉยเลย โอ้ย เนี่ยพอพักแล้ว กล้ามเนื้อมันเหมือนได้พักแล้วแบบพลังหายเลยครับ 1 15 โอ้ยตึง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้นะครับผม พอดี เมมเต็มจริงๆครับผม คือคลิปวิดีโอเวลาถ่ายหน้างานก่อสร้างมันเยอะมากครับผม มันอยู่ในช่วงกำลัง backup เนาะ ซึ่งวันศุกร์ backup ไม่ทันจริงๆครับผม โดยคลิปนี้คลิปแรกของช่องก็จะมี2 part นะครับผม ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ครั้งแรกนะครับผม เราก็พัก 30 วิเหมือนเดิมครับ เดี๋ยว วันนี้ 4 ทุ่มมีตี้ Left 4 Dead ด้วยนะครับผม ก็คง ออกกำลังกายเสร็จพอดีเนาะ จริงๆอ่ะผมว่าจะออกให้เสร็จ 2 ทุ่ม และ stream Maple Story <laughs> สัก1 ชั่วโมง แต่คงไม่ทันแล้วครับ วันนี้ อาจจะได้เล่น Left 4 Dead เลยเนาะ เดี๋ยวดูก่อนถ้าครึ่งชั่วโมง stream ทันก็คือจะ stream นะ จะลองลงเซเลนนะครับผมเนาะ เซเลน Destiny อีกแล้วครับผม เอ้ย 30 แล้ว เอ้ย เดี๋ยวนะ ท่านี้ละ 2ซึ่งคลิปแรกอะครับผม 21 นาที แล้วตอนนี้เมมผมเหลืออีก 8.3 กิกเอง ไม่รู้จะพอไหมนะครับใน ช่วงที่2นะครับผม ตอนแรกไม่อยากตัดต่อเลย อยากให้มันเป็นคลิปเดียวยาวๆนะครับผม 14เท่ากับ8กิกน่าจะพออยู่ สูสีเลยครับ โอ้10เราต่อเนื่องเลยนะครับ10เดี๋ยวเมมไม่พอนะ11โอ้ ท่านี้ต้องพักครับ ต่อไปเหนื่อยท่าต่อไป เอ้ย โอ้ย เพลินเกิน19ทีต้อง15จริงๆท่านี้ ครบเซตที่2ครับผม กี่นาทีแล้วเนี่ยผมเสียวเมมเต็มมากเลยอ่ะ6นาทีแล้วครับ เมื่อกี้21นาทีประมาณ14กิกได้ปะ14กิก21นาทีครับ หาร2หาร2ตก7กิก อุ้ยแสดงว่า21ได้10กิกนะครับต่อจากนี้ เดี๋ยว อันนี้จะไปไวๆนะครับผม เราจะวิดพื้นท่านี้ไปเลย30ทีนะครับไอ้10ที3เซตไปเลย7 15โอ้โห ตึงจัด7 8โอ้โหคลิป อีกคลิปนึงตัดต่อชั่วโมงนึง render ไม่สำเร็จอ่ะ เดี๋ยวต้องแก้ใหม่ คลิปช่องเต้แค่นี้ก่อสร้างนะครับผม10โอ้10พอครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไปที่วิดพื้น10รอบแล้วก็พอแล้วนะครับผม เพราะถ้าเล่นท้องต่อจากนี้มันง่ายแล้ว หนักสุดคือวิดพื้นนะครับ10ทีพอ โอ้โห1 3 5 6โอ้โห 7 8 9โอ้ตึง ที่สุดท้าย10ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม เมมจะหมดแล้ว